เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่เกม Dragon Ball Z Dokkan Battle อีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครจากศึกชิงเจ้ายุทธภพครั้งที่ สี่สิบ นะครับ ก็เป็นของรางวัลนะ ก็ตัวละครนี้ผมได้มา สาม ตัวนะครับ ก็ทำจาก mission หนึ่ง ตัวแล้วก็จากรางวัลนะ อันดับที่เท่าไหร่จำไม่ได้ประมาณ ห้าพัน ถึง หมื่น มั้ง ก็ได้มาทั้งหมด สอง ตัวนะครับ ส่วนที่เหลือ ไม้ตายนี่ผมก็ไปหาปุ๋ยมาทำนะครับ ซึ่งมันก็มีให้เก็บนะนะ โอเค แต่ในวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่ความสามารถกันเลยนะครับ ซึ่งบอกตรงๆว่าผมว้าวมากๆนะ เป็นตัวเลเวลร้อยที่รู้สึกว่า <laughs> มันเกินความคาดหมายของผมมากนะฮะ ก็คือผมอัดไปแล้วรอบนึงแหละ แต่ว่าไม่ค่อยถูกใจนะ ก็เลยมาอัดอีกรอบนึงนะ โอเค เรามาดูกันที่ความสามารถกันก่อนเลยนะครับ skill leader จะเป็นตัวละครสีเขียวคีบวกสาม all stat บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็น leader skill ที่ ช่างมันแล้วกันนะครับ เราไม่ต้องไปสนใจตรงนี้นะ มาดูกันที่ไม้ตายกันต่อเลยนะครับ ผมไม้ตายนี้ก็จะทำการเพิ่ม defense เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้า turn แล้วก็ทำ damage เป็น supreme ใส่ศัตรูนะครับ ก็ไม้ตายตรงนี้เป็นไม้ตายเกมยาวนั่นเองนะ ก็เป็น stack defense นั่นแหละนะครับ โอเค ไปกันต่อเลยนะ มาต่อกันที่ Passive Skill นะครับ Passive Skill ก็จะมี Attack กับ Defense มาให้ตั้งต้น หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สูงมากๆเลยนะ <laughs> คือสูงมากนะ แล้วก็ความสามารถต่อไปคือลด damage ที่รับลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเจอศัตรูตัวเดียวนะครับ ก็ทำให้ถึงขึ้นไปอีกนะ แล้วก็จะได้ Attack กับ Defense เนี่ยเพิ่มอีก ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีตัวละคร Goku Family ตัวอื่นอยู่ในทีมของเรานะ ตัวเลขที่บวกเนี่ยเป็นตัวเลขที่เยอะมากๆเลยนะครับสำหรับ <laughs> ตัวละครตัวฟรีตัวนี้นะ ก็ stat อาจจะไม่ได้สูงอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าบอกตรงนะ เอ่อเซอร์ไพรส์มากนะเซอร์ไพรส์มากๆเลย <laughs> คือผมไม่ได้คาดหวังเยอะไง ก็คาดหวังแบบเออมันก็เก่งปกติ แต่พอไปเล่นจริงๆแล้ว มันมันมันดูดีกว่าที่คิดมากนะครับ โอเคก็มาต่อกันที่ Hidden Potential กันเลยนะครับ Hidden Potential ก็แนะนำว่าอัพ ถ้าเกิดอยากเล่นแบบถึกๆไปเลยนะ ก็อัพเป็นเบิ้ลไปเลยนะครับ เบิ้ลให้สุดไปเลย แต่ถ้าเกิดอยากได้ damage มาอีกสักนิดสักหนึ่งอีกอีกสักนิดหน่อยอย่างเงี้ยเออก็ มีอัตรา cri ไว้ก็ดีนะ ซึ่งผมก็อัพเป็นแบบเฉลี่ยเฉลี่ยนะ แต่ก็ใส่ skill off เป็น cri เอ้ยไม่ใช่ cri เป็นเบิ้ลนะครับ แล้วก็อันนี้ใส่เป็นเพิ่ม defense อีก ห้าร้อยนะ ส่วนอันนี้ก็ แนะนำว่าใส่เป็นเบิ้ลจะดีกว่า แต่ว่าผมไม่มีนะครับ ผมก็เลยใส่หลบมาเผื่อมีโอกาสติดนะนะ เออ จริงๆไม่ต้องไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้หรอก ส่วน Link Skill นะครับ ตัวที่ผมดู ดูว่ามันลิงก์ได้ดีที่สุดนะ อ่าน่าจะเป็นโกฮัง โกฮังซูเปอร์ไซย่าสองยูทนะครับ จากภาค Movie โบแจ็คนั่นเองนะก็ได้ทั้งหมด สี่ ลิงก์นะ ก็ได้ซูเปอร์ไซย่าไซย่าเรสไอ้ไซย่า Warrior Race อ่า Gaze of Respect All in the Family นะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ส่วน Z Fighter กับ Golden Warrior จะไม่ได้นะ แต่ก็ไปหาจะ <laughs> ก็ไปหาลิงก์กับตัวอื่นได้อยู่ดีอะนะครับ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับ link skill คือผมไม่ได้ฟาร์มใหม่แกะกล่องนะ จริงๆ ใหม่เลยอะเพิ่งทำเสร็จเลยอะ ใช้ความเพิ่งทำเสร็จไม่ได้ แต่เอาเป็นว่าเพิ่งทำเสร็จในวันนี้แหละ วันที่อัดนี่แหละนะ โอเค ต่อไปก็มาดูกันที่ category ที่อยู่ได้นะครับ ก็จะ มีหลาย cat มากๆเลย แต่ว่าที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ก็จะเป็นอ่าโกคู Family นะ ก็โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม ถ้าให้พูดจริงๆคือมันเล่นได้ทุก cat นะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าจะเอาไปลงไหม <laughs> ว่าตัวเลเวลร้อยอ่ะเออ ก็เดี๋ยวเรามาดูพลังของมันนะฮะ พลังของโกฮังซูเปอร์ไซย่ายูทเลเวลร้อยกัน โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม โกคู Family ทีมนี้ผมใช้เป็นทีม อ่าที่เป็นผู้นำ lead แอล อาร์ โกฮังโกเทนนะ เพราะว่า เอ่อ ไม่อยากใช้โกคูแค่นั้นแหละ เพราะมันมันมันไม่ได้เปิดเส้นทางก็เลยไม่ค่อยอยากใช้นะครับ มีแค่นี้เลยเหตุผลนะ โอเคใน turn นี้จะยังไม่ได้เห็นโกฮังนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว ตัดไปตอนที่โกฮังโผล่มาแล้วดีกว่านะครับ โอเคนะครับ ก็มาอยู่กับตัวละครโกฮังตัวนี้แล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ stat อ่า defense กันก่อนเลยนะว่าได้เท่าไหร่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ อันนี้เป็น lead ที่บวกแค่ หนึ่งร้อยสามสิบ นะ defense เนี่ย <laughs> แต่ว่าไอตัวนี้บวกอ่า sup ให้ตัวดีเนี่ยคิ เท่าไหร่วะ ไม่ใช่ตัวดีป่ะ แต่มันว่ามันบวกอ่าพลังให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ Attack กับ Defense นะ ก็ลิงก์ได้ทั้งหมด สาม ลิงก์นะ โอเค ห้า ลิงก์แล้ว คือถ้าเกิดลิงก์กับตัวละคร แอล อาร์ โกฮังโกเทนเนี่ยสำหรับคนที่ไม่มีโกฮังซูเปอร์ไซย่าสองภาคโบแจ็คนะครับ ก็ เอาตัวนี้แหละ ก็ได้ ก็ได้อยู่ ก็จะได้ลิงก์ซูเปอร์ไซย่าแล้วก็ Golden Warrior แล้วก็สุดท้ายจะเป็น uh, All in the Family นะครับ ซึ่ง All in the Family เนี่ยทำให้ Defense เนี่ยมันสูงขึ้นนะครับ ส่วน Super Saiyan กับ Golden Golden Warrior นี่จะไม่ได้บวก Defense ใช่ไหม อ่าไม่ได้บวกนะฮะ Super Saiyan จะบวกแค่ Attack แล้วก็ Golden Warrior จะลด Defense อีกฝ่ายนะครับ แล้วก็ได้คีอีกหนึ่งนะ โอเค แต่ถ้าเกิดเรามาลิงก์กับโกคูตัวนี้จะได้ มาในส่วนของอ่า Saiya Race Warrior แล้วก็ Z Fighter นะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะ เดี๋ยว เรา ผมว่าไอ้ โกฮังไม่น่ายิงตายหรอก ไอ้ แอล อาร์ โกฮังโกเทนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่า damage จะทำได้เท่าไหร่นะ ส่วน defense เนี่ยผมรู้อยู่แล้วอ่าแต่แต่เดี๋ยวจะ reaction ดูแบบ <laughs> ให้มันดูอีกยิ่งใหญ่หน่อยเออเพราะว่าไอตอนที่ผมเห็นครั้งแรกนี่ผมตกใจมาก คือต้องอย่าลืมนะครับว่ามันตัวละครนี้เป็นตัวเลเวลร้อยถึงแต่จริงๆต่อให้มันเป็นร่าง ที ยู อาร์ นี่ก็อาจจะ stat อาจจะไม่ได้พุ่งสูงมากนะแต่ว่า อ่าเรื่องตัวเลขกับความสามารถที่เพิ่มเข้ามานี่อาจจะดีขึ้นหน่อยแต่ตอนนี้เราได้แต่เดานะว่าความสามารถจะไปในทางไหน <laughs> เพราะว่าเอ้า วัด ตายเลยเหรอ เอาผมผมไม่ได้ดูว่าเอ้าเมื่อกี้ใครยิงเอาชิบหายมัวแต่พูด โอเคผมจะจำไว้ว่า เวลา ผมจะจำไว้เวลาอัดคลิปผมจะไม่นั่งจ้องจอคอมนะไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้ดูว่าตัวไหนมาทำอะไรโอเคขอขออภัยจริงๆฮะ เมื่อกี้ไม่เห็นจริงๆว่าตัวอะไรมันตี แล้วมันมันตายตอนตอนไหนวะเนี่ย โอเคหนึ่งล้านสี่ตัวนี้เดี๋ยวมีรีวิวแน่นอนแต่ว่าจะเป็นรีวิวแบบ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าผมคิดว่าผมมีปลดเส้นทางไงแต่สรุปผมไม่มีนะ <laughs> ก็แต่จริงๆ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ได้ใช้งานได้ดีแล้วแหละเพราะเราไม่ได้เอามาทำ damage ไง เรามาซับไปเฉยนะฮะ โอเคมันจะได้อ่ะเดี๋ยวดูเลยว่า สรุปว่า ยิงไม่ตาย ยิงไม่ตายไปหนึ่งทีนะครับ โอเค ก็จะได้ห้าลิงก์เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าถ้าลิงก์กับตัวของโกคูตัวเนี้ยจะได้ลิงก์อ่าเซย่าเรสวอริเออร์แล้วก็ซีไฟเตอร์มานะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะ เชี่ยโกหังไม่ได้ โกหังไม่ได้ไม่ตายว่ะต้องการสามคิ คือผมอยากให้มันมันได้ไม่ตายนะ เอาเป็นว่าทำ อย่างอันนี้มันจะได้ เอาชัวร์ๆแล้วกัน <laughs> เอาชัวร์ๆแล้วกันนะ โอเค คลิปนี้เป็นคลิปที่ไม่ยาวนะครับเดี๋ยวผม เล่นถึงประมาณด่านซุปเปอร์เบจิโต้นะพอเป็นสีม่วงเดี๋ยวก็รับ damage เลย โอเคอย่าเพิ่งตายนะ โกเทงส์ อ๋อ เชี่ยแล้วไง ตอนแรกโดนเท่าไหร่วะเนี่ย ขอโดนแสนหนึ่งพอนะ โอเคอุ้ยสั่งได้ดัง <laughs> สั่งได้ดั่งใจเลยอ่ะโอเค damage อยู่ที่หนึ่งล้านสามนะฮะก็จริงๆน่าจะได้เห็นไปแล้วแหละแต่ว่าผมลืมพูดนะ แล้วแอนิเมชันไม้ตายคือเร็วมากนะ ตรงนี้คืออ่ะ อืม จะเหลือไว้ทำไม จบ <laughs> เหลือไว้ทำไมก็ไม่รู้ โอเคนะครับก็ เอ่อ มาดูกันนะว่า Defense ตอนนี้จะเป็นเท่าไหร่แล้ว แบบไม่มี sup นะ แล้วก็ลิงก์นี้ได้สี่ลิงก์ก็คือได้ Guest Respect มานะครับ ไออันนี้มันได้หรอวะ ไม่ได้คีย์เฉยๆนะ ฉะนั้นไม่ต้องสนใจ โอเค มาดูกันที่ Defense นะครับ เป็น หนึ่งแสนสี่หมื่น แบบไม่มี sup ยิงไม่ตายไปสองทีนะครับ <laughs> เวอร์มาก โอเค เดี๋ยวผมกด item heal ก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวตาย ไม่อยากจบคลิปเร็วเกิน <laughs> คลิปยาวก็ไม่เอานะฮะ โอเค โอเค รอบนี้ก็เอาคีไปน้อยๆแล้วกันนะ <laughs> เพื่อความ ความมั่นใจแล้วกันนะ โอเค เอ่อ โกฮังตัวนี้เก็บไปสองลูกพอ ยังไงมันก็ไม่ได้บวก defense อยู่แล้ว โอเค หนึ่งล้าน เอ้ย ไม่ใช่หนึ่งล้าน สองล้านหกตัวนี้ตัวเพื่อน โอ้โห โอเค เดี๋ยวดูแบบไม่มี sup นะครับว่า damage เท่าไหร่ ก็หนึ่งล้านอยู่นะ แต่ไม่เบิ้ลไม่ตายเลยว่ะ ไอตอนนี้ผมทำรอบแรกแม่งเบิ้ลเบิ้ลเยอะมากเนี่ย ก็คือ ยี่สิบสอง turn เนี่ย มันยิงไม่ตายไป สิบสอง รอบ สิบสาม รอบ defense มันเลยพุ่ง พุ่งไปเยอะมาก อันนี้โดนไม่ตาย โดนเท่าไหร่ หนึ่งแสน ชิวๆ แล้วก็คงไม่ใช้ Dokkan Mode ให้ให้ไอตัวนี้หรอกนะ เพราะว่า damage มันไม่ได้เยอะอะไรอยู่แล้ว เหมือนมาเพื่อเป็นตัวแท้งนะครับ แต่ damage ก็ถือว่าพอใช้ได้นะสำหรับตัวเลเวลร้อย แบบไม่มี sup นะนะ มี sup ก็หนึ่งล้านสามก็ถือว่าโอเคอยู่ ไม่ได้แย่มาก เพราะจริงๆก็หน้าที่ของมันตอนนี้ก็เอามาเป็นตัวแทงเนี่ย เพราะว่ามีลด damage อีกสามสิบ <laughs> แต่ว่าอาจจะไปใช้ใน Super Battle Road ยากนะ เพราะว่า แต่ก็ไม่แน่นะ ไม่รู้ว่ะเลเวลร้อยมันจะไหวอะ <laughs> ใน Super Battle Road มาตีแรงมากนะครับผมว่าอาจจะไม่ไหวแน่นอนเนี่ย โอเค มาดูแบบมี sup คราวนี้นะ sup สามสิบเปอร์เซ็นต์ defense อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น นะครับ โจมตีไม้ตายไปกี่ turn วะ ไม่ใช่ไม่ใช่กี่ turn สามครั้งนะ ประมาณสามครั้ง เพราะไอ้ตัวนี้มันโผล่มา turn ที่สามเลย โอเค โอ้โห แล้วข้างหลังอะไรวะนะ <laughs> มันตีเยอะอะไรขนาดนั้นนะ อุ้ยห้าล้านไอตัวนี้ก็ <laughs> อยากเปิดเส้นทางแบบ ให้เต็มร้อยอยู่เหมือนกันนะ มันเก่งมาก โอเคไม่ตายอีกทีนึง น่าจะจบไวอยู่ เอ้ยสามล้าน โอเคหนึ่งล้านสาม damage ก็ประมาณนี้แหละไม่ไปไหนละ แต่ไม่เบิ้ลเลยว่ะ โอเคยิงไม่ตายรอบที่สี่ใช่ไหม น่าจะรอบที่สี่ส่วนตัวนี้ก็ ทำไม่ตายไม่เต็ม เลยไม่ได้เพิ่ม defense โอ้โหโดนทีละสามหมื่นเชี่ย โอ้ยโอ้โห โดนเชี่ยอะไรแรงขนาดนั้น โอเค น่าจะจบได้ละ สี่ล้านเจ็ดตัวเปิดเส้นทางหนึ่งฟาร์มลิงไม่เต็มนะครับ โอเคยิงไปไม่ตายอีกทีนึงโอ้โห ขยันจังเลย เออ โอเคมาถึงด่านซุปเปอร์เบจิโต้แล้ว กับเลือดอันน้อยนิด เฮ้ยแต่โอเคนะเนี่ย ได้ passive น่าจะ ได้ passive จากตัวนี้อีกห้าสิบ defense เท่าไหร่วะเนี่ย หนึ่งแสนเก้า สองแสนฮะ พอสอง <laughs> ต้องเป็นตอนแรกมันหนึ่งแสนเก้าวะ หรือตาฝาด โอเคสองแสนสองนะ แต่ไม่ได้ไม่ตายเลย ต้องมี ลูกตอนนี้ลูกแก้วมันแปลกๆวะ เออ แต่ defense สองแสนสอง ก็ถือว่า <laughs> เกินความคาดหมายเหมือนกันนะ ยิงไม่ตายไม่กี่ทีเองอะยังไม่ถึงห้าทีด้วยซ้ำแต่ว่า น่าเสียดายที่เราอาจจะไม่ได้ไม่ตาย ใน turn นี้นะครับ โอเค ยิงยิงไปเถอะ <laughs> นะยิงยิงไปเถอะอ่ะโดนไม่ตายไหม ถ้าโดนไม่ตายได้จะจะดีมากจะได้รู้นะว่ามันจะกันได้ดีไหม โดนไหมเนี่ย โอเคกูรู้แล้วจะไปโดนตัวไหน ไอ้ตรงกลางนี่น่าจะแน่ๆแล้วล่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พลาดไปหนึ่งนี้แล้ว ไม่เคยกดแม่นเลย <laughs> หกล้าน เดี๋ยว ลิงก์มันดีขนาดนั้นเลยทำไมมันได้หกล้านเลยวะ โอเคยิงไปติดเครนี่เจ็บหนัก โอ้โห โอ้ ไม่โดนไม่ตายวะ ไอ้นี่ขยันหลบจังเลย defense ตัวเราสองแสน สองแสนหนึ่ง โอเคเดี๋ยวจบด่านนี้ก็พอแล้วมั้ง นะ คลิปก็ไม่น่าจะถึงยี่สิบแหละถ้าไม่พูดเยอะเกิน หก what ไม่ไม่เคยมีห้าสิบเอ้ยไม่ไม่เคยมีปลดเส้นทางนะฮะก็เลยอาจจะตกใจนิดหน่อยนะ แต่ไอตัวที่ตกใจที่สุดคือไอโกฮังนี่แหละ ไอโกฮังตัวฟรีเนี่ย <laughs> ตัวเลเวลร้อยแม่ง ยิงไม่ตาย ยิงไม่ตายไม่กี่ทีเองนะเว้ย คือ damage ไม่ได้เยอะแน่นอนนะ เหมือนทำมาเป็นตัวแท้งอย่างเดียวอะ เอา โอเค defense หนึ่งแสนเก้านะเพราะว่าตาเมื่อกี้ไม่ได้ยิงไม่ตายนะครับผม ก็ยังไม่ <laughs> ก็ยังคงไม่ได้อยู่ดีนะ อ่ะ จะได้ใช้ปิดฉากปะขอขอใช้ปิดฉากแล้วกันนะ แต่ เอา สรุปไม่ได้เห็นโดนไม่ตายนะครับ โดนลด attack นี่โดนลดแล้วเหรอ สามล้านนี่นะ สรุป เหลือหนึ่งล้าน สรุปเราไม่ได้เห็นนะครับว่าโอ้โห <laughs> damage ตีไม่เข้าเลยแต่มันก็ตีเราไม่เข้าเหมือนกันนะ ก็นั่นแหละ น่าจะทำมันเป็นตัวแท้งแบบสุดๆเลย แล้วก็ไม่มี ซี ซี ด้วยนะ จากความสามารถคือ ไม่มี ซี ซี ไม่มีเอ่อการ การ ทำ ซี ซี การ โอเคนะฮะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับความสามารถของโกฮังซุปเปอร์ไซย่ายูทตัวฟรีจากศึกชิงเจ้ายุทธภพครั้งที่สี่สิบนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ทำให้ผมเซอร์ไพรส์มากเลยนะเว้ย คือ คือตอนที่เล่นอ่ะไม่ได้คิดว่ามันจะขนาด ยิงไม้ตายทีเดียวมันเพิ่มทีละ สามหมื่น เลยนะ มันยิง มันยิงไม้ตายแต่ละทีอ่ะมันเพิ่ม defense ทีละ สามหมื่น เลยก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเออมันเพิ่มทีละ สามหมื่น เลยแต่อย่าลืมว่าอันนี้มันเป็นเป็นตัวตัวตัวฟรี เออความสามารถถือว่าใช้ได้เลยนะ ตัวฟรีเลเวลร้อยที่อืมโอเคเลยแต่ skill off อาจจะยังไม่ดีนะของผมอ่ะอาจจะต้อง เอ่อ เพิ่มในเพิ่มการเบิ้ลเข้าไปอีกนะนี่ขนาดเบิ้ลสิบเก้าเห็นไหมแม่งยังไม่เบิ้ลเลยไอตอนอัดคลิปครั้งแรกนี่คือเบิ้ลเอาเบิ้ลเอาเนี่ย คืออัดคลิปครั้งแรกนี่คือ ยิงสาม สาม turn เนี่ย มันก็ยิงไปหกทีแล้วเพราะว่ามันเบิ้ลทุกรอบ <laughs> แต่พอมาคลิปเนี่ย defense อาจจะไม่ได้หวือหวานะครับแต่ที่ผมเคยทำได้สูงสุดนะ ยี่สิบสอง turn กับ อ่า กับตัว sup แบบ full full sup ก็คือมีโกคู แอล อาร์ ตัวนี้นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ โก โกคูโกฮังตัวฟรีจากจาก ไอ จากเบอร์ไวสามร้อยล้านดาวน์โหลดนะฮะ ก็คือบวกสามสิบกับห้าสิบนะ แล้วก็ จากการ ใช้ไม้ตายของมันไปประมาณสิบสามครั้งเนี่ย ก็ทำให้มันได้ดามไอ้ defense เนี่ย สูงถึง ห้าแสนหนึ่ง เลยนะแต่ว่า ไม่รู้ตอนนี้ผมยัง save รูปไว้หรือเปล่านะ ก็เอาไว้ว่าช่างมันแล้วกันนะครับ ก็คือตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครที่น่าจะแทงได้ดีเลยแทงได้ดีมากๆเลย ในเกมยาวแต่ว่าถ้าเป็น Super Battle Road ผมว่าลงไม่ได้นะครับ ด้วยความที่ passive ของมันเนี่ยระบุว่าเป็น เป็นหนึ่งตัวเท่านั้นนะถึงจะลด damage ได้สามสิบ แล้วก็ defense ตั้งต้นของมันเนี่ยน้อยมากๆมันต้องได้ยิงไม้ตายก่อนนะครับ แล้วก็ไม่มี pass แล้วก็ไม่มีความสามารถในการเบิ้ลเออผมว่าถ้าเกิดมันเป็นเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยอาจจะมีเพิ่มความสามารถในการเบิ้ลเข้ามาอีกประมาณ อาจจะโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้นะทำให้มัน stack ได้ดียิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับจากความคิดของผมนะโอเคก็ประมาณนี้แหละสำหรับความสามารถตัวนี้นะก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับไปแล้วจ้าขอบคุณที่รับชมครับ